สะพานฟันนะครับ สะพานฟันคือฟันปลอมติดแน่นชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นฟันปลอมที่ถอดเข้าออกไม่ได้นะครับ โดยหลักการแล้วการทำสะพานฟันเนี่ยก็คือเราจะทำในกรณีเคสที่สูญเสียซี่ฟันไปประมาณ หนึ่งถึงสอง ซี่นะครับ แล้วก็ต้องมีฟันธรรมชาติอยู่หัวและท้ายต่อช่องว่างนะฮะ โดยที่เราจะใช้ฟันธรรมชาติที่อยู่ด้านหน้าและด้านท้ายของช่องว่างเนี่ยเป็นหลักยึดในการทำสะพาน ส่วนประกอบของสะพานฟันนะครับสะพานฟันจะมีส่วนประกอบอยู่สองส่วนนะครับ ส่วนที่หนึ่งก็คือส่วนที่เป็นฟันหลักยึดนะฮะ ส่วนนี้ก็จะมีรูปร่างลักษณะเหมือนกับครอบฟัน ซึ่งจะยึดเข้ากับฟันหลักที่จะอยู่หน้าต่อช่องว่างแล้วก็อยู่หลังต่อช่องว่างนะครับ ส่วนตำแหน่งที่เป็นฟันที่อยู่ในช่องว่างเราจะเรียกว่าซี่ฟันสะพานนะฮะ ทั้งหมดนี้จะมาเป็นชุดเดียวกันนะฮะ แล้วก็จะยึดเข้ากับซี่ฟันที่เป็นซี่ฟันหลักยึดเนี่ยด้วยกาวทางทันตกรรมครับผม ซึ่งวัสดุที่ใช้ทำการผลิตตัวสะพานฟันนั้นนะครับ ก็จะมีกลุ่มวัสดุไม่ต่างจากการทำครอบฟันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มพอร์สเลน กลุ่มโลหะ หรือกลุ่มเซรามิกล้วนครับ สะพานฟันก็มีข้อดีหลายอย่างครับ ก็คือหนึ่งเลยคือการทำการรักษาเนี่ยไม่ยุ่งยากมากครับ ใช้ระยะเวลาไม่นาน อาจจะใช้เวลาแค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ก็เสร็จแล้วนะครับ คนไข้มีความรู้สึกเป็นธรรมชาติครับ สะพานฟันส่วนใหญ่จะแข็งแรงนะฮะ ให้การบดเคี้ยวที่ดี แต่ก็มีข้อด้อยอยู่บ้างครับ เช่นการที่จำเป็นจะต้องกรอเนื้อฟันธรรมชาติที่ข้างเคียงนะครับ แล้วก็การทำความสะอาดที่อาจจะต้องใช้วัสดุอุปกรณ์ที่พิเศษมากยิ่งขึ้น ถึงแม้ว่าในปัจจุบันนี้เรามีรากฟันเทียมนะครับที่ทำให้บทบาทของการทำสะพานฟันเนี่ยลดลงไปบ้างเนาะ แต่ว่าเราก็ยังมีทำอยู่ครับ แล้วก็ในหลายๆเคสเนี่ยก็ยังมีความเหมาะสมที่จะทำสะพานฟันมากกว่าครับผม